กองทัพไทยก็จะบริหารจัดการนะครับ
ที่ห้องรอดโพธิ์ทองสนามศุภชลาศัย พลตรีกฤษณ์ จันทรนิยม โฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย พันเอกหญิง ฉัตรรพี พูนศรี รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย แถลงข่าวพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทาน กิจกรรมไบค์อุ่นไอรัก พร้อมแนะนำขั้นตอนข้อปฏิบัติสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมตามเส้นทางปั่นจักรยาน โดยมีพลเอก พรพิพัฒน์ เบญญศรี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานซ้อมใหญ่ และเตรียมความพร้อมจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานจำนวน 102,000 ชุด แก่ผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมปั่นจักรยานไบค์อุ่นไอรัก พร้อมเน้นย้ำให้ความสำคัญในการอำนวยความสะดวก และดูแลให้บริการแก่ประชาชนที่เข้าร่วมพิธี เสมือนเป็นแขกของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ฝากติดตามนะคะ และกด subscribe นะคะ ช่อง Daily New Life นะคะ-TH ด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ